เฮ้ย ไอ้กบรถใคร เร็วๆกูรีบเลิกเล่นได้แล้วเลิกเล่นเร็วๆเอาของมา
ขอให้ น้องรักนะของครอบครัวดีคอนของพวกเรานะครับ ประสบความสำเร็จนะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งขึ้นไปอีกนะให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปอีก เห็นน้องมีครอบครัวที่ใหญ่ครอบครัวที่อบอุ่น
ครับ
แล้วพวกเราก็มีลูกหลานเพิ่มอีกแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นน้องพร้อม แล้วตอนนี้ก็มี น้องสาว
น้องสาวอีกคนนึง
น้องสาวของน้องพร้อมแล้วนะครับก็เลยเห็นว่าครอบครัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกวันรถคันเดิมน่าจะใช้ไม่ดีแล้วนะพี่กับบอสบอสทุกคนก็เลยรวมเงินกัน แล้วก็มอบคันนี้ให้เป็นของขวัญ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ